ไฟต์สองไฟต์ที่แล้ว
ไฟต์ที่แล้วทำไมพูดเบาเองไม่ได้ป่วยนะ
ไม่ครับ
เขาเล่นตรงข้ามเลยนะเองจะชกแล้วนะชกวันไหน
ชกวันศุกร์นี่ครับ
วันศุกร์นี้วันที่ 10มิถุนา 65นะครับเจอกับ
วัน10 ครับ ครับ
คู่ปรับเก่ายอดกล้า
ครับ
ครั้งแรกเจอกันที่บุรีรัมย์
ครับ
วันนั้น111ปอนด์เนาะ
ครับ
วันนั้นชนะมายังไงครับ
ก็ฝีมือเนี่ยครับเตะ เปลี่ยนเป็นการ์ดซ้ายแล้วก็ชิงออกแข้งขวาก่อนครับ
วันนั้นวางแผนไปเปลี่ยนเป็นกาดซ้ายแล้วชิงออกขวาหน้า
ครับ
วงในเราก็ไม่แพ้เนาะขวางได้ตั้งแขนได้
ตั้ง ตั้งแขน ครับ
แต่เราจริงๆแล้วเป็นมวยซ้ายหรือขวาขวา
ขวาครับ
แต่วันนั้นวางแผนไปแบบนี้ ยอดกล้ามวยซ้ายปะ
มวยซ้ายครับ
ซ้ายอ๋อก็เลยยืนเป็นซ้ายซะเลยแสดงว่าเองก็สองแข้งสองกาดได้ดิ
ครับ ได้ครับ
ตั้งแต่เด็กเลยไหมหรือเพิ่งมาหัด
ตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
ครับ
แต่กินข้าวมือขวานะ
ครับ
กอดแฟนมือขวา
ครับ
<laughs> แล้วเที่ยวนี้วางแผนยังไงเจอยอดกล้า
ก็เหมือนเดิมครับ เป็นการ์ดซ้ายเหมือนเดิม
ซ้ายบ้างขวาบ้าง
ครับ
วงในดูว่า เราก็ไล่แขนได้
ครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมที่อยากให้แฟนๆมวยจับตามองไฟนี้ในการเจอยอดกล้า
มีถีบนำก่อน
ถีบ ถีบขวาหลังซ้ายหน้า
ถีบเปลี่ยนถีบหน้าครับขวาหน้าครับ
ถีบหน้า ถีบขวาหน้าอ๋อจะยืนเป็นมวยซ้ายเลย
ครับ
หมัดศอกมียกหนึ่งไม่จืดแน่นอน
ครับ
ยกหนึ่งก็ออกเลย
ครับ
ดูยอดกล้าไฟที่แพ้เรากับตอนเนี้ยไฟล่าสุดดูว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็
น่ากลัวยังไงกว่าเก่าไหมหรือว่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
พอแพ้เราไปเขาก็ไปบวชหรือไปก็ หายไปหน่อยเนาะ
ครับ
แล้วกลับมาไฟล่าสุดได้ดูเขาไหม
ดู
ชกกลับ
เพชรวานรครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ ฝีมือชนะครับ ขาด
แล้วก็เวลาดูก็ลูบปากไปด้วยว่าถ้าเจอผมผมกินอีกแน่อย่างนี้เหรอ
ครับ
รอ <laughs> 113ทำทั้งหมด4โลนะ
4-5 โลได้
4-5 โล เลข2วันชก
ครับ
ล่าสุดเหลือกี่โลแล้วครับ
เหลือ.6ครับ
.6 สบายมาก
ครับ
กินอิ่มนอนหลับ
ครับ
ต้องหรือว่าต้องอดอาหาร
ไม่ครับไม่อดครับ
ที่นี่เขาอดอาหารกันไหม
ไม่ครับ
กินมื้อไหนบ้างเช้า
เช้าเย็นครับกินปกติ
เย็น กินปกติไป
ครับ
ลดปริมาณลงไหมไม่
ไม่ครับ
จริงเหรอ
ครับ
แล้วเองไม่กลัวเกินหน้าตาชั่งเหรอ
ก็วิ่ง นิดหน่อย
เหรอ
กะไปวิ่งนิดหน่อย ก็ไปวิ่งทุกไฟต์อยู่แล้ว
อ๋อวันศุกร์กะว่าสักกี่ปอนด์ดิ2 ปอนด์เกินไป
ปอนด์2ปอนด์ประมาณนี้ครับ
เอาไปวิ่งหน่อยมั่นอกมั่นใจ
ครับ ครับ
113 113ในรุ่นนี้มีใครบ้าง
มีเยอะครับ
มีเยอะเนาะ
พวก
แต่เองเลยเวทแชมป์112มาแล้วอ่ะต้องไป 110 12ยังทำได้เหรอ
10 12ก็ได้ครับ 11 12 13
11ใครเป็นแชมป์อยู่ไม่รู้พี่จำไม่ได้อ่ะ
มีแต่12ครับ
เอ้ย12ใครเป็นแชมป์อยู่ไม่รู้เพชรเดช
ครับ
เพชรป่ะ
ครับ
ที่ได้มาจากดินเนื้อทองป่ะดินเนื้อทองเคยต่อยไหม
ครับ ไม่ครับเคยต่อยแต่เดชเพชรเพชรเดช
เอาเคยต่อยทั้งเดชเพชรเพชรเดชเลยเหรอ
ครับ
ล่าสุดเขาป้องกันแชมป์กับใครวะ
ป้องกันแชมป์กับสิงห์เพชรครับ สิงห์เพชร
ชนะสิงห์เพชรนี่
ครับ
มีหมัด เฮ้ยเราก็ต่อยได้ดิถ้างั้นน่ะ
ครับ
อยากไหม
อยาก
ใครเป็นแชมป์พี่จำชื่อเดชเพชรหรือเพชรเดชไม่รู้
น่าจะเพชรเดชไม่รู้เหมือน
น่าจะเพชรเดชไม่รู้ว่าเดชเพชรเพชรเดชอะแต่ถ้าไฟต์นี้ผ่านไปนี่ได้เลยไหม
ครับ ไม่ได้ครับ
เขาหมัดหนักนะ
ครับเคยเจอแล้วครับครั้งหนึ่ง
เออว่ะแต่เคยเจอแล้ว
ครับ
เคยชนะใครมาก่อน
ไม่แพ้ครับแพ้คะแนนพลิกแพ้ครับ
เคย พลิกแพ้คะแนนใครคนที่เป็นแชมป์นี่แหละ
ครับ
ไปพลิกยังไงวันนั้น
ล้มครับ ไปล้มยกสี่
ไปล้มยกสี่ราคาวิ่งเลยเหรอ
แล้วยกห้าก็เราเดินแล้วก็เหมือนเป็นตัวแพ้ครับแล้วก็
อ๋อเดินเป็นตัวแพ้ไปเลย
ครับ
แหมมันค้างคาใจเนาะ
ครับ
แล้วก็แชมป์ก็อยากได้เนาะเคยชกไฟต์ชิงแชมป์ไหมครับ
เคย
กับ
กับอนันตชัยแล้วก็กับก้องเมธีครับ
อนันตชัยนี่แชมป์อะไรอะ
แชมป์เอสวัน105
105ได้ไหม
ได้ แล้วก็
ได้จากอนันตชัยของพี่เบลกับพี่คเนศ
ครับ
แล้วอีกครั้งหนึ่งเจอใครนะ
พยัคฆ์แดนเหนือเดชเพชรสีทองนะครับ
ไอ้ก้องเมธีเดิม
ครับ
ชิงแชมป์พิกัด
105
105ของ
ประเทศไทยครับ
ประเทศไทยตอนนั้นชกศึกไหน
ตอนนั้นอยู่วันธงชัย
อนันตชัยได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อแสดงว่าชิงแชมป์ทั้งสองครั้งก็ไม่เคยพลาด ครั้งที่3ในชีวิต112สายเพชรยินดีจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวรอติดตาม
ครับ
แอดเทวดาขอบคุณครับ
ครับ
สุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากจะลุ้นมวยกับผมมีครบเลยทั้งมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกอยากจะทิ่มอยากจะแทงอยากจะออกตัวกลางอากาศครบจบที่เดียว @Tiger ตอง9ครับ add ไปเลยนะครับ @Tiger ตอง9ใส่ at ข้างหน้าตามด้วย Tiger ตอง9 @tiger999 @Tiger ตอง9นะครับเรื่องของการบริการผมยินดีรับใช้24ชั่วโมงครับแล้วก็เอกชุมพรการันตีเลยครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่มีตกหล่น นะครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านย้ำว่าไม่ให้ตกหล่นไม่มีตกหล่นแน่นอนติดมือถือท่านไว้หน่อยครับ add ไลน์ไปครับ @Tiger ตอง9ขอบคุณครับสวัสดีครับ